มันยังอยู่ มันยังอยู่ทุกคน
ทุกคนข้าวกันหรือยังคะ
ไม่มีคิดถึงจัง
ไม่ กินข้าวไม่อร่อยในงานอย่างว่าเนี่ย ลดก็เหมือนไม่ลดแหละตัวยังเท่าเดิม เออเต้น เสีย บ่สบายพี่น้องเอ้ยกลับมาแต่อุดร นั่งเครื่อง
เออเข้าก่อนก็มัน เอาผิดผิด ผิดผิดคน
เหมือนแม่เอ็มเลย
นะ
เหมือนแม่เอ็ม
ทำไมอ่ะ
นะเข้ามา สิบเจ็ดแล้ว
หน้าแมวหน้าหมี ใช่ไหม ผมพูดถึง
จะนั่ง
ผมพูดถึง เรือ
หัด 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 ไลฟ์ ยังยังคุยไม่ค่อยเก่งยังไม่รู้ โอ้ย เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
ใช่เลย
สระบุรีฝนตกไหมพี่กล้วย เชิญให้แล้วนะ กด นอนผู้ เดียวเงียบบ่ เธอ นอนผู้เดียว
มันว่าจะอะไรใจ
โอเคแค่นี้แหละ หนาวมันหนาว อยู่ในห้องนอนมันเลยหนาว
ต่างจากฉันหรือที่หนังสือเพราะว่าฉันไม่หนัก
อืม ก็ต้องหลับต้องไอ้ คุยสักพักนึงก็ โอ้ย
คุยกับพันจะโอ๊ยคันจะ
อืม
แม่ออนแม่ออน แม่ออนวันนาพปืน
พันนี้
กินข้าว กินข้าวกินยาตามเวลา
คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ยังคิดถึงอยู่นะใช่รถเยอะเลยมาเติมทำ แต่คุณกาแม่อิงออนไปไหนเนาะแม่อิงออนแม่ออนบ้านนาพาเพลินอยู่ไหน ไปรถ ทำอะไร จะคุยอะไรกับเพื่อนๆเออคุยไปเรื่อยเปื่อย
ก็คุยไปเรื่อยเปื่อย
<laughs> ลูกสาวบอกคุยไปเรื่อยเปื่อย หาเพื่อนคุย
ทำไมฉันเห็นไกลๆมันเหมือนคน คนพิเกอะไรเนี่ย
เหรอ
คน
เหรอจริงเหรอ ตุ๊กสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะหน้า บ่เคยเป็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ย ไม่หายไข้ดีไงก็เลยทำอะไรไม่ได้ นั่งยังหนาวเลย เธอเปิดแอร์แรงเกินฉันหนาวนะ เอ้ยไม่มีเพื่อนคุยแล้ว อ่ามาแล้ว
สวัสดีแค่สองคน
อืม
คนเดิมใครก็ไม่รู้
ไปว่า
แซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่แซ่บอันอันตอนตอนตอนแรกอะกินตามเห็ด ปนเห็ดกิน
ทักทายดิทักทาย ทักทายทุกคน
ไม่ออนเลย
แม่ออนอยู่นี่เอาแม่ออนไปไหน
เนี่ยเปิดแอร์นะหนาวอยู่นี่หนาวได้ห้องถ่าย
มันสะเทือนดิแล้ว เขาได้เวลา
กินข้าวแรง อ๋อ บ่ได้นอนห้องแอร์ จ้า
อ๋อจ้ะ คิดถึงนะ พี่กล้วย กินข้าวไม่ได้
ค่ะ คอมเมนต์หน่อยค่ะ ใครเอ่ย หนาวห่มผ้า
ไม่เอาไม่เข้า
ก็ตก ไม่ใส่ได้นะ
อืม
เก็บไว้ นี่ เราไม่กินหรอกอะไรมันนะ ใช่
อ่า ว่างๆมาคุยกันนะคะ ได้เล็บมาจากไหน ทำที่โรงเรียน
ขึ้นชื่อ
อืม ขึ้นชื่อ
เปิด
ไม่เป็นไร
เป็นก็เป็นใจ
มันสะเทือนดิแล้ว เขาได้เวลา
แม่อ่อนแม่อ่อน แม่อ่อนมันนะปืน
ฟังดี
กินข้าว กินข้าวกินยาตามเวลา
แม่ออน สบายดีจ้าพี่กล้วย สบาย ก็เพิ่งจะหายไข้ ไปงาน
ค่ะ คอมเมนต์หน่อยค่ะ ใครเอ่ย หนาวห่มผ้า
อ๋อค่ะ บ่เคยเป็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเป็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ย ผ้าเพราะว่าหนัก มีเพื่อนคุยก็สนุกดี
รู้ว่าจะอะไรใจ
โอเคแค่นี้แหละ
สวัสดีหนึ่งคนนะสวัสดีแกนะโชค
สวัสดีคุณนิกาน้อยโชว์ โอ้ย เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
ใครเคย
กินข้าวไม่ได้
เกิด